ทีมหญิงของแกเราจะสู้ฉันได้ ไปจัดกับพัดเวทมนต์ห้าดาวบุ้ม หุ้ยตายไปแล้วหนึ่งครับปิด damage พลังอตีลิตู มึงแม่งน่าสมเพชว่ะขนาดเกมยังไม่รักมึงเลยไอ้แว่นติ๋ม
มาการสุ่มโคโนฮะหกร้อยใบคาโฮโน่นะครับทุกคนนะเป็นสาวเต้นรำแห่งเมืองใต้บาดาลนะครับทุกคนเป็นคนที่จุดพลังให้โนเอลพลังตื่นขึ้นโคโนฮะเซ็ตไป มีความรู้สึกว่าผมจะได้การ์ดก่อนตัววะ มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยนะรู้ปะมันเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยเว้ย No stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมนะปีนี้ก็ไปกันได้ถึงหนึ่งล้าน sub นะครับนะไงฝากไว้ด้วยนะและตอนนี้เราก็มีทั้งหมดหกร้อยใบนะครับทุกคนเพื่อมาสุ่มแม่สาวแบบ คาโฮโน่นะครับทุกคนนะเป็นสาวเต้นรำแห่งเมืองใต้บาดาลนะครับทุกคนเป็นคนที่จุดพลังให้โนเอลพลังตื่นขึ้นแม่สาวใช้เสียงเพลง Let it go Let it go ใช่ครับถามว่าตัวนี้ skill เป็นยังไงกูไม่รู้แต่มันเป็นผู้หญิงกูก็เลยสุ่ม อ่าละครับเหตุผลมีแค่นี้นะครับเหตุผลมีแค่นี้เลยครับฟูนี่
これを機に仲良くなりましょう。
อ้าวน่ารักอ๋อเป็น healer เหรอกูเพิ่งรู้ไหนอ่าน ulti ก่อนรักษาและ buff พันธมิตรทั้งหมดด้วยทำนองเวทมนต์เพลงอันไพเราะฟื้นฟูพลังชีวิตกับพันธมิตรทั้งหมดที่เท่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดเฮ้ยคล้ายคล้ายชามี่ชุดว่ายน้ำเลยอะเฮ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะเว้ยแล้วก็มี skill สองครับทุกคนอันนี้สร้าง barrier คล้ายๆโนเอลใช่ไหมนี่ถ้าเราเอาไปเล่นกับโนเอลได้มันก็จะเป็นโคตรอภิมหาโคตรพ่อคุณแม่โล่ใช่ปะให้ผล barrier กับพันธมิตรเทียบเท่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์อ๋อยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งโล่เยอะเพิ่มพลังป้องกันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วจะตายได้ยังไงล่ะ ตอนนี้ผมคิดวิธีการทรมานไอคนที่มาตบผมจะบอกว่าแม่งมีคนเดียวก็ไม่ได้ไอ้ที่แม่งเยอะซะด้วยสิ แล้วก็อะไรวะให้ผลเพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าไงก็คือเราได้รับการฮิวแรงขึ้นอย่างนี้เหรออ๋อคือทำให้ฮิวแรงขึ้นใช่ไหมอ่ามีการไหมเนี่ยโคตรแห้งอะครับรับ debuff สองชนิดออกจากพันธมิตรทั้งหมดแห้งเกินจริงๆวันเนี้ยผมไม่จำเป็นต้องสุ่มตัวนี้เลยนะเพราะว่ามันคล้ายทั้งโนเอลมันคล้ายทั้งใช่ตัวละครเนี่ยมันใช้ชามี่ไว้ทุกคนแต่ล่าสุดมันมีคนที่แบบเขาบอกว่าเขาเติมเป็นแสนอะแล้วเขาก็มาบัฟผมว่าไอ้เจล่ามึงไม่เติมน้อยกูจะได้แบบจักรพรรดิเวทมนต์คนแรกไอ้คนชื่อแบบแอดวีอะชิคเก้นวีอะเพราะมึงเอาคลิปตบผมตบทีมหญิงเก่าผมแล้วทำมันได้ใจวันนี้ผมจะเอาคาโฮน่านะครับทุกคนแม่สาวส่งเสียงแบบ ไปส่งเสียงใส่พี่วีกูจะเอาทีมหญิงล้วนเวอร์ชั่นสองไล่ตบทุกคนโดนแน่เฮ้ยทุกคนแล้วนี่นี่โปรโมทช่องโปรโมทช่องใครที่กำลังติดการ์ตูนหรืออยากหาเพื่อนคุยเรื่องการ์ตูนนะครับทุกคนนะนี่เปิดช่องใหม่ชื่อช่องไมกี้ทาวน์นมเป็นชื่อวงการเก่าผมเองนะครับจะพูดคุยเกี่ยวกับการ์ตูนแล้วก็พวกเกี่ยวกับเรื่องการเที่ยวนู่นนี่เลยผมจะไปอยู่ที่ช่องนี้เลยนะครับยังไงฝากไปกด sub ด้วยนะฝากติดตามด้วยนะสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับผมมาการสุ่มโคโนฮะหกร้อยใบแต่ยังมีความโชคดีตรงที่ว่ามันการันตีภายในสองร้อยครั้งแบบไม่ต้องมาแย่งกันแต่ระดับเราเราก็ต้องเอาให้มันได้ก่อนการันตีอยู่แล้วแล้วถ้าเงินเหลือขึ้นมาทำไงเงินเหลือขึ้นมาโนเอลของพี่พี่จะมาหาโนเอลของพี่ มาใครคิดว่าใจร้าวจากเกลือนะครับผมกดหนึ่งใครคิดว่าไม่เกลือแน่นอนกดสองโคโนฮะเสร็จไป โอ้โหโอ้โห ต่อไปก่อนต่อไปก่อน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 นะฮะไปก่อนนะฮะไปก่อนนะฮะไปก่อนต่อเลยนะฮะต่อเลยนะครับต่อเลยนะครับ เฮ้ย ชุดเรียบร้อยจบละได้ละ มันหมดยุคใจร้าวเกลือแล้วจำไว้ไอ้น้องทุกคนว่ามาวะผมว่ามีสิทธิ์มาอยู่
野蛮なお客には帰ってもらおう。私が仕切らせてもらうよ。
วิลเลียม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 กูเพิ่งพูดว่ากูอยากได้มึงวิลเลียมวิลเลียมวิลเลียมอ่าวิลเลียมเชี่ยไอ้ยี่ของโคตรดีของโคตรดี หัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองเชี่ยวิลเลียมแวนเจนนะโคตรเท่มากับไอ้หน้ากากแบทแมนเนาะไอ้เชี่ยลืมไปด้วยว่ากูมาสุ่มหาโคโนฮะเนี่ยวะ อันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันดีนะครับทุกคนนะครับผมไปคุยกับกายมาแล้วครับนี่คือหนึ่งในตัวที่ดีโคตรๆนะครับทุกคนดีแบบโคตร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 เลยนะเออเนี่ยดูดิเพิ่มพลังโจมตี แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวที่กำหนดเอาง่ายคือมันเป็นวอลทอสผสมกับตัว buff skill อ่ะเออทุกอย่างอยู่นี่หมดเลยเนาะพี่พยายามพูดคาฮานุแล้วพี่พูดจริงๆแต่มันไม่อยากสู้โคโนฮะพี่จริงๆถือว่าขอพี่พยายามจะพูดคาโค โคโนฮะง่ายกว่าเยอะเฮ้ยมันพูดยากอ่ะถ้ามันเป็นรูปมันต้องเป็นรูปไอ้ รูปดาวรูปปลาหมึกหรือเปล่า ฮะ
紅蓮の炎で燃え尽きよ。
ฟิโกเรียนไอ้เหี้ย
の騎士王団長
ไอ้เหี้ย ฟิโกเรียน
バーミリオン。
ฟิโกเรียนนี่แหละเทียตัวที่ผมชอบที่สุดในเรื่องฟิโกเรียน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 จากหน่วยราชาสิงโตแดงเกียโด วันนี้มาแต่ดุนไอ้เฮียดุนเต็มไปหมดเลย แต่ฟิโกเรียนตัวนี้ก็ยังเล่นยากนะผมผมว่ายังยังเล่นยังเล่นยากอยู่มันมันอารมณ์เหมือนแบบมันตีตัวเดียวอ่ะมันไม่ได้ตีหมู่เลยขนาดนั้นแล้วก็พลังเนี่ยพลังโคตรเบาเลยดูดิ ตัวที่เราจะมาสุ่มชื่อตัวอะไรนะหยอกหยอกหยอกคาฮาโนคาโฮนาโฮโนฮะเฮคาโฮนาโอเคคาโฮนาคาโฮนาโอเค ไปต่อเลย ดู เปล่าครับ ได้เกลือ มันหมดยุคใจร้าวคนเกลือไรน้อง ดวงตาตะวันนี้จะเปิดความจริงทุกอย่างบนโลกใบนี้ ดวงตาตะวันนี้จะเปิดความจริงทุกอย่างบนโลกใบนี้
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง
เอาการเหี้ยอะไรวะเนี่ยให้ผลปิดกั้นสถานะผิดปกติเป็นเวลาหนึ่ง turn ลมหายใจวัตเตอร์ต่อเลย อ่า อ่า ต่อเลยตอนนี้เราโดนไปห้าสิบใบนะครับทุกคนนะครับก็ได้ เอส อาร์ มาสองอันแล้วลืมตาแล้วพี่พี่พี่ชายครับพี่ชาย อันนี้ต้องขอยอมรับเลยนะแบบยอมรับจริงๆจากใจนะ Black Clover คือเกมที่มีรายละเอียดเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมาคือมันแบบมันเยอะมากทุกคนมันเยอะมันเยอะมากจริงนะคือด้วยความที่ชอบตัวละครเว้ยก็เลยแบบเออยังพอทนเล่นได้ถ้าดูเกมที่ผ่านมาเนี่ย Cookierun ละเอียดขนาดนี้หรอไม่ทุกคน Cookierun ไม่ละเอียดขนาดนั้นนะ Cookierun นี่เบามากครับ พี่ชาย จบแล้ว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 มาหนึ่งก่อนนะผมมีความรู้สึกว่าผมจะได้การ์ดก่อนตัว มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยนะรู้ป่ะมันเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยเว้ย มีความรู้สึกว่าผมจะได้การ์ดก่อนตัว
เกลียดสิ่งใดมักได้สิ่งนั้น เธอบอกเกลียดฉัน ระวังนะเธอ
มันจะมีอะไรน่าเศร้ากว่าการที่เรารู้ชะตาชีวิตตัวเองวะฮะไอ้เชี่ยคือแบบมันรู้อยู่แล้วอะสมพรปากจริงๆไอ้เชี่ยกูพูดปุ๊บแม่งมาปั๊บมันรู้อะทุกคนเข้าใจปะมันรู้จริงๆเว้ยว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยแล้วแม่งก็เป็นจริงเนี่ยกูอย่างชอบเลยตัวนี้ดีไหมครับผมก็ไม่รู้เลยเพิ่งได้การ์ดตัวยังไม่ได้เลยเว้ย อย่าเพิ่งถามไม่รู้เหมือนกันต่อเลย โอ้เรียบร้อย ไปต่อเลยโอ้โหเรียบร้อยผมว่าการันตีว่ะว่าทรงเนี่ยการันตีกูบอกเลย เออ no เฉยฉันไม่ยอมหรอก พลังของฉันก็คือการไม่ยอมแพ้ยังไงล่ะ Devil Union รวมร่างแม้ว่าแกจะเป็นลูซิเฟอร์ฉันก็ไม่กลัวกันหรอกเพราะฉันมี anti-magic ยังไงล่ะ เรียบร้อย
私、この場所が一番好きなんだ。
ยา
これを機に仲良くなりましょう。
Let it go Let it go ที่นี่คือเตโย Let it go เป็นไง คาโฮโน healer ผู้ใช้เวทมนต์เพลงอะฮาฟู ผมว่านะ จี เอ็ม มาดูผมอยู่ เขารู้ว่าตอนโนเอลอะมันทำให้กระแสสังคมอะหันมาเข้าข้างผม ไอการที่เขาให้อันเนี้ยได้เร็วรู้ไหมเพราะอะไร เขาจะดึงพวกคุณกลับไป เขาจะดึงพวกคุณจากที่เป็นพวกผมตอนโนเอลกลับไปหาเขา แล้วพวกคุณก็จะมาด่าว่าผมเป็นเพจปลอม ตัวปลอมอีก เพราะผมดวงดี คุณกำลังติดกับดักอยู่ อยู่ข้างกูซะ แล้วก็ชม ชมเดี๋ยวนี้เข้าใจปะ อืมเราควรสุ่มต่อไหมทุกคน จริงๆ ถ้าตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องสุ่มเนี่ย มันก็ไม่ต้องแบบอะไรก็ได้ เข้าใจหรอปะเออ เราเอาเวลาไปสุ่มตัวอื่นก็ได้ใช่ไหม ต่อโนเอลอย่างนั้นเหรอ มึงอยากล้อกูอีกใช่ไหมฮะเอางี้ดีกว่านะครับทุกคน เอางี้ดีกว่า เรามีกระสอบทรายแห่งวงการ Black Clover ถ้าทุกคนเห็นการจัด tier ของกายหงิดที่แม่งจัดให้กูต่ำกว่าแอดวีจัดให้กูต่ำกว่าพี่วีมึงเอาอะไรคิดไอ้จักรพรรดิกายหงิดมึงโดนคำสาปตาบอดหรือไงเดี๋ยวกูจะตีพี่วีถ้ากูตีพี่วีชนะกูไม่สุ่มต่อแล้วจบเดี๋ยวเอาตัวนี้ตีพี่วีทุกคนถ้าเราแพ้เราจะไปสุ่มเพิ่มอีกสักดาวหนึ่งเอาการันตีแต่ถ้าไม่สุ่มตัวอื่นกูไปสุ่มตัวเองเลย โคโนฮามารุเตรียมพร้อมและ และและไอคนที่บังอาจมาลูบคนเราข้องไรทักมาเฮ้ยกูจะทักด้วยกำปั้นนี่แหละทีมเดิมนะครับทุกคนก็จะมีฟานาเป็นตัวหลักแต่ตอนนี้เนี่ยฟานาเนี่ยตกกระป๋องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้แม่สาวโคโนฮะโอเคโคโนฮะพร้อมแล้วก็เราต้องมีแม่สาวแท้งก่อนนะครับแม่สาวนี่แม่สาวโซแม่สาวโซแล้วก็เอ่อนี่แหละครับจูเลียสนะครับทุกคนเป็นผู้หญิงนะครับผมนะนั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะ เอาทีมหญิงของเรานะครับทุกคนโนเอลคาโฮโน่นะครับผมโซแล้วก็จูเลียสนะครับไปตบพี่วีนะครับผมไม่ใช่ บางทีก็เป็นเป็นทอมหรือเปล่าผู้หญิงผมสั้นไงไม่ใช่เอาไปเปลี่ยนก็ได้ตดหรืออะไรวะ มามิโมซาลูกรักเอาละครับทีมหญิงของเราพร้อมแล้วนะครับทุกคนโนเอลคาโนโซมิโมซาเจอกับไอ้หน้ากระดูกวอทอชามี่โนเอลมาเดี๋ยวนะค่าพลังพี่วีแสนแปดทำไมมันเยอะวะทุกคนว่าไหวปะผมว่าไหวตอนนี้เรามีโล่สองแล้วก็มีแท้งหนึ่งแล้วก็มีฮิวหนึ่งเฮ้ยเชี่ย ผมไปแกงว่ายน้ำดีกว่า <laughs> เราเปลี่ยนเป็นเซตว่ายน้ำทุกคนนะสามตัวกับคุณครูหนึ่งคน Let's go ทุกคนว่าแตกปะใครคิดว่าแตกกดหนึ่ง ไม่ได้วอทอนมันเล็ง turn มาชิบหายแล้ว ทนไว้ ว้า กูยังแข็งกูยังแข็งอยู่อึดไว้ ว้า ยังไม่ตายเอาละถึง turn กูละส ซุปเปอร์โลก่อน เพื่อชาโรหนึ่งหมื่นพร้อมกับฮิวมู จ้า เอาละได้เวลาที่แกจะได้เห็นสุดยอดการฮิว ultimate ของฉันอุ้ยดูชุดนี่ชุดโคตรน่ารักเชี่ย เด็กตาสกิสกอนยา โอ้โหฮิวหมื่นสี่และยังไม่พอต่อด้วยการฮิวของมิโมซ่าสวนดอกไม้ กูฮิวสี่หมื่น <laughs> มึงตีมาเด้ เฮ้ยเชี่ยพี่วีมีโล่เหมือนกันว่ะเจ็ดหมื่น ไอ้นี่มันฮิวแข่งกับฮิวอย่างนั้นเหรอหน่อยแกเอาน้ำของฉันไปกินแปลกๆ ยะ
認めさせてやるんだから。
โอ้ เอ้าเชี่ยโนเอลสะท้อนไม่ติดเอ้าชิบหายแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วพี่น้องโนเอลสะท้อนบอติดนอแล้วจะสู้กันยังไงล่ะนี่นะกูวันนี้สู้ทั้งคืน <laughs> สู้สู้กันทั้งคืนนะมึง เออ เอาลวงลวงหนึ่งนะลวงหนึ่งนะครับลวงหนึ่งนะครับโอเคได้เวลา buff นะครับทุกคนอันนี้ก็จะสร้างโล่ขึ้นมานะครับผมนะ <laughs> double กูมีโล่โนเอลกูมีโล่คาโฮโนเป็น double โล่ โล่หนึ่งหมื่นแล้วมันยังไม่พอกูฮิวซ้ำอีกสามหมื่นแปดเอาละได้เวลาโล่อีกรอบ นี่ไงนี่ไงเปรี้ยวหรอเปรี้ยวหรอแล้วกูฮิวได้ทั้งวันนะเอาดิ เฮ้ยไหนอันนี้มันใช้เสียงใช่ไหมแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตใช่ไหม อ๋อสามพันแปดอ๋อนี่ไงอ๋อมันก็ฮิวโอ้กูเห็นมันฮิววะไม่เห็นฮิววะชี้ฮิวโคตรแรง ลาก่อนนะพี่วี <laughs> มันจะตีเข้าได้ยังไงล่ะ <laughs> ตีไม่เข้าหรอกโว้ย พลังประสาทชุดว่ายน้ำ
私はもう弱くない。
ไอ้กายถ้ามึงดูอยู่มึงจัด tier ใหม่ด้วยมึงเอากูอยู่ต่ำสุดมึงบ้าหรือเปล่ามึงดูไอ้คนเติมเป็นแสนเจอทีมสาวล้วนกู easy damage มีแค่โนเอลทั้งคู่ จบละสรุปง่ายๆผมจะสุ่มโนเอลกูอยากโดนล้อช่วยล้อกูทีผมจะเอาโนเอลอีกหนึ่งครั้ง